ไทยบ้านไหนล่ะนี่
เอามาจากโคราชจังวะ
โอ้
ถ้าไทยโคราชบ่มันถ้ามันเก้าหน่อยหรอก
ย เนี่ย
อืม
อ่า
ไทยโคราช
อืม
จ้า
โอ้ยแจ้งตัวแม่ผสมมาตะไก่จักแม่
ยัง
เอ้ยบ่เรียบร้อย
เอา
เฮ้ยสกปรกโสมม
เอา
อาบน้ำจักเทือบ่เลยนี่เฮ้ยหน้าดำปื้อปื้ออยู่
เอา โอ้ย
ผู้ให้กับผู้ให้นี่
เอาผู้ให้มันผิดแม่มึงนี่ใช่ไหม
โอ้ย เอาละเอาละโอ้ยเนาะ
เอาอีเปรตนี่เดี๋ยวกูเหยียบแป๊ะๆคือกล้วยทับนี่กูว่าเนี่ย
โอ้ย
กูมาติดต่องานเด้อกูไม่ได้มาหาเรื่องเด้อจะบอกให้เด้อ
เอาละเอาละ
พี่
โอ้เดี๋ยวก็เปรี้ยวจังหวะเดี๋ยวกูว่าเนี่ย
เอาเจ้าเป็นบ้าหยังบาดเนี่ย
อ้าวอะไร
เจ้าให้หมอสิมาท่อให้ไหจังได้บาดเนี่ย
มีว่าแล้วเวลากูศูนย์มาเนี่ยอย่ามาอยู่ไกลกูกันแล้วกันน่ะหนีทำไมนี่กระไดนี่
เอ้ยเอ้ย โอ้ย มันก็เป็นน้ำย่ายดีล่ะย่ายสุดแดงนี่ล่ะ การเบ้าการจาต้องระมัดระวังแน่เบิ่งคนเดี๋ยวเบิ่งให้มันคักแน่อย่าเบิ่งแต่เพียงภายนอก
เออ เอาก็เบิ้งคักป่านนั่นตัวเนาะ
ยายนี่เรามาจากโคราช
นี่
เศรษฐีคนมีเงิน
เนี่ย
เออ
โอ้ย
ดูคนจะดูแต่เพียงภายนอกไหมเว้ย
อืม
เจ้า
เราสิมาจ้างหมอลำเลี้ยงอีหลาน
เนี่ย
อืม
โอ้ยหากินผีปอบ
น้องเอา
โอ้ยผีเป็ด
เฮ้ ย
หาจะไหนมากินพี่ปอบ
กับของแมนล่ะแม่ แกงตัวจังไหนก็เป็นตะเบิ้งตัวละเนาะ
นั่น
คันผู้ดีมีเงินเลยเฮ็ดจังไหนก็คือ
อืม
สบายดีแก
จะเอา
อ้าวเดี๋ยวกูเหยียบคอเอาอีกไงนี่
มีอย่างอีก
มาเรียกเจ้เจ้ปานกูเป็นแท้
เอา
เอา
ว่ารุ่นนี่ไม่ใช่กันนะเว้ย
นี่หยังหันนะ
แม่จ้าง
โอ้ย
เป็นแม่จ้างสิ
อืม เศร้า
เออ
โอ้
เศร้าเศร้าหากินแล้วบ่ซุมือเนี่ย
ทุกวันนี่ก็ยังหาอยู่
เอา
ที่
พอได้เล่มนี่แหละพอได้ขามาขาผู้
<laughs>
เออเป็นยังไงเรียงอีรานน่ะมันวางเมืองไหมเว้ย
ว่ายว่างอยู่เอาเอา
เออ
วิเป็นผู้หญิงจังไหน
ไม่ยัง ไม่
จังไหนจังสักงั้นจังสี
เอาอีปอบเนี่ยมันตาชอดแลนตายมันเทพอ่ะ
เอา
มึงไม่รู้จักนี่ทุกวันนี่เขาซักยันนะเขาซักเขาหิดกันเท่านั้นเลยบ้านรุ่นหนุ่มสาวนั่น
อืม
สาเหตุหยังล่ะ
กูนี่กูซักมีประโยชน์เว้ย
มีประโยชน์แนวไหน
เอาเขาบอกว่าซักยันแล้วมันแทงมีเขากูก็เลยซักไว้กันเขาแทงกู
โอ้ย ซักกันแท่ง
เออ
สักกันแท้เป็นจังไหนสักแล้วเข่าบ้างนี่นี่
เอาจำลิฟต์เลย
โอ้ยกูว่าสีสักกูว่าสักดอกเว้ยกูว่าสีสักกูว่าสักดอก
อืม
อันว่าที่เรียกอีหลานนี่ตั้งคณะดุลไป
ไม่ต้องความสารอีเสียงคุณแล้ว
เสียงอีสาน
เออต้องความเสียงอีสานคุณละ
โอ้เบ้าจ่าชะชานดีเจ้าคือจะบืดกันขึ้นงานเนาะ
งานบ่อึด
โอ้งานงานเจ้าภาพบ่
งานก่อสร้าง
ว่าย
เรื่องอีล้านนี่ตั้งมาโดนแล้ว
โอ้ย โอ้
เออเรื่องราคานี่ว่ายังไงเว้ย
ราคานี่เป็นกันเอง
เอ้าถ้าพอใจก็ห้องมาเลย
อืม
ราคาน่ะห้องเลยห้องเลย
สิจ้างอีหลีติ
เออ
เอาห้องกับห้องว้าย
เจ้าเอา
เอาอีเปรตเว้ย
นี่ยัง
เจ้าเป็นอย่างงี้เนี่ย
กูห้องนะเจ้าเนี่ย
เอา ห้องหมายความมามาดคาราคาเงินเรื่องอีล้านนี่จะเอาคืนละเท่าไหร่
โอ้ขึ้นละเท่าไหร่
อืม
เออ
เป็นกันเองมานาเรียกคือเสียงอีสานดอก
อืม
หรือจะเอาเท่าไหร่
อาจักสิบกว่านี่ละ
สิบเท่าไรดูอ่ะ
สิบกว่า
สิบสอง
โอ้สิบสองแสน
มา
บ้านี่สิบสองแสนมันล้านกว่าแล้วนั่น
โอ้สิบสองหมื่น
ดูถูก
นั่น
เลี้ยงอีล้านเขาบอกดอกสิบสองหมื่นน่ะ สิบสองร้อยนั่นน่ะ
จะเอา
ฮะ
สิบสองร้อย
สิบสองร้อยบ้าจะว่าอย่างงั้นอย่างนี้แล้วคุยถูกคอนั่นน่ะเท้าขอต่อจักหน่อยเถอะไป
โอ้ยอย่าว่าจังสันจังสี่พอหมอลำมันหลาย
ต่อต่อ
เอาเถอะนะเอาจากสิบห้าก็เอาเถอะเนาะ
คน
ฮะ
นะ
มันสิปั่นถือกันว่าล่ะเอาจังสี่ซะ
เอายังไง
เอาจักสิบซะ
หืม
จริงๆนี่นะ
จริงๆนะ
มาจับมือยังไง โอเคตกลงแปดกับแปดมา <laughs> อ่ะกูงงหรือมึงงง
โอ้
เป็นอะไรปิงเข่าคอดิ
ย ก็ปวดสมองน้ำมูเจ้าเว้ากัน
เขาจะมาปวดอะไรดูอ่ะ
ผู้ห้องห้องสิบสองผู้ต่อต่อสิบห้าบัตรได้บ่ได้แปดร้อย
เอาเอาเอาเว้ากันที่ในมือใดมืองานนะ
มืองานนี่จะเป็นมือบุญดอก
อ้าว
เอาบุญมือใดนี่
เอาบุญมือโฮมนั่นน่ะ
นั่นละห้อมมือใด
โฮมมือกินข้าวปุ้นนั่น
กินข้าวปุ้นมือใด
เอาละเอาละ
เอากินข้าวปุ้นมือฟังลำนั่น
ฟังลำมือใด
เอาละ
ฟังลำมือผ่าสวดมนต์นั่น
สวดมนต์มือใด
สวดมนต์มือแจกเขาหาแม่มึงนั่น พอหาที่แตกกูจ้างเลยด้วยนี่
ที่
เอออันใช่ใช่
จ้างละจีฮะ
อันเขาจ้างแล้วล่ะเขาจ้างแล้วจะกินหยังกับมือเด็กกันแล้วแต่แต่ว่าอันอันอันบุญหยังแต่นี่ ถามมึง
บุญนี้หยังก่อบุญนะนะ
เออทำบุญอุทิศส่วนกุศล
เออ
ทำบุญกุลโอ้แจกเขาหาผัว
ไม่ใช่
เอาทำบุญหาลูกตีคัน
ก็ไม่ใช่อีกอะ
หาไผคัน
หาหมา
ทำบุญหาหมา
โอ้
เอา
โอ้ยสากไปล่ำนึกคือจะได้ไปล่ำแจกเขาหาหมาจังสี่เนาะเนาะจังสันละหอดมือห้อมสิไปดอกเด้อ
เอายายยาย เฮ็ดสัญญาเลยสัญญา
อ่ะ
เฮ็ดสัญญาบัดเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจะทำสัญญาเนี่ยขอดูตัวพระเอกก่อนมันหล่อแค่ไหนเสียงมันดีสำไหน
ไม่พระเอกนี่รุ่นบักนี่ละเนี่ย
ฮะ รุ่นบักเนี่ย
เอ
ว่ากันซ้ำนี่ข่อยว่าช่างเด้อ
อ ไม่ นี่ละมันดีอ่ะเดี๋ยวถามเบิ่งเด้อหำน้อย
อี เออเออเออพระเอก
หำน้อย
มันหล่อไหมล่ะเว้ย
โอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น
ไม่ มันแต่งตัวไปน้อยที่นี่เนาะ
เออต้องวัยรุ่นต้องวัยรุ่น
หำน้อยตายมันไปจังไหนน้อยที่นี่เนาะ หำน้อย
มาออกมา
มันไปจะใส่ดัน
โอ้โห เห็นข้างหลังก็พอใจแล้ว
เจ้าพระจงห่วงดอกพระเอกหนุ่มยอดนิยม
เอออย่างนี้แม่เว้ย อ่ะ
เอา นำเขาแห่ดูพอสู้เขาทาด
โอ้ย
เอา
คักเนาะนี่เนาะเที่ยหนึ่งเที่ยเดียวเราก็พอแล้วลำดีลำไร
เอาละเอาละ
จะมันสู้ย่านแต่กูดีเนาะ เอ๊ะ
เอานี่มันหมอลำเรื่องต่อก่อนหรือหมอลำหาเรื่องต่อก่อนเด่น
หมานี่
จักแล้วเหรอ
ออกมาก็จะได้เรื่องเลยเด่น
ว่ามันเสิร์ชทิ้งตัวไว้ จะไปลำดีลำไรป่านนั้น
เอาลำ
เอารำรำ
โอ้ ลำลำลำ
เอาผู้ใดผู้ใดน่ะผู้ใดนั่นผู้ใดนั่นออกมาแล้วน่ะ
ผู้ใดนั่นผู้ใดนั่น
เฮ้อเอา
ผู้ใดนั่น
ยายแหลมครูปรับเจ้ามาแล้วยายแหลมครูปรับเจ้ามาแล้ววะนี่
เอาคือพากันแตกหนีจังสั่น
หนี
จัน
มันแตกได้ยันมันไม่ได้ยานโควิดได้ยานก๋วยจับมาสูง
จัน
ค่ะเอากูจับฮัฮะ
จันหี
ไว้
ห่วย
อีแหลม ผู้ใดบ่อยมึงเอิญกูแน่นี่
โอ้ยขอเทศ
จันสีจันสี
กูว่าสิว่าสิว่าจันสีจันสีแล้วมันออกจันหี มึงคือบ่แต่งหน้าแต่งตา
แต่งจังไดเฮ็ดก๋วยจับให้ลูกให้เต้าให้พี่น้องกิน
เอามันไม่พอกินเลยมึงคือล่ะ
เลยได้เขียนแต่คิวแต่งหมดแล้ว
สองถ้วยไปแล้วคอยดึกเอาสองถ้วยไปแล้ว
เออเอาละ วีมึงมึงมันคืออีตองแต่
เอา
เป็นยัง
ต้องใด
ตองผู้เวียงแหม่บ้านน้องหยาป้อง
ตอมตอม
เอาอีตอมเนาะอีตอม ป้า โอ้ย
นี่แหละอีตอมจังกี่อยู่อำเภอผู้เวียงจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวนี้เขาเป็นอำเภอหนองนาคำแล้วค่ะ
อ๋อพาไปไหวเนี่ยเด้อ
ฮะ
พาไปไหวเนี่ย
ว่าหยังล่ะ
ไปไหวอำเภอ
<laughs> โอ้ เพิ่นอยากฟังโอนเงินแล้วเรียบร้อยห้าพัน
เอออันใด
อยากฟังอัน สาวจันสีอมยิ้มพะนะ
เออเออเออแล้วแล้วเอาย่ายแหลมมาบัน
เอาตัว
ที่
ไผสิซื้ออมยิ้มข่อย
ล่องล่องมึงสัน
เอาขี้ลำ กระสันว่าไรเพิ่นสิเอาคืนได้เงิน
เอามีส่วนแบ่งมาดิ
ลงมาพี่พี่โอ้พอมา
พ่อกับพ่อเด้ออย่าพี่เด้อบอกเจอ บอกเจอสิดากูดิ
สาวจันสีอมยิ้มหัวในใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนหนึ่ง
เนี่ย
อมยิ้ม
อมยิ้มยุสาย
อ่ะมันก็ว่าสาวจันสีอมยิ้ม
โอ้ยอีแหลม
เนี่ย
อันสาวจันสีอมยิ้มมันน่ะกูลาม
ฮะ โอ้สาวจันสีอมยิ้มมึงลาม
ลำลำลำ
โอ้ลำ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 
แห้งเข่าแห้งหูหนวกเนาะ
บ่หนวกแต่หูแล้ว
เป็นหยัง
อันอื่นก็หนวก
นั่น มาเอาเงิน โอ้ยใบแดงบ่เอาเด้อ
โอ้ย
ปาดมาหลายใบเถอะพอ
มันเอามาให้เบิ้งหรือเอามาให้
เอามานับ เอาหมดเลย <laughs> พ่อแหลมด้วย
เอาพ่อแหลมก็ได้
เออ เออ
อุ้ยพ่อแหลม
มันล้ำบัดนี้เฮา
เออ
<laughs> เขาว่าลิงใส่เงินบ่เป็น
เออขาสั้นเอาไว้ถ้าแม่มึงใส่ซะใส่ อุทนัทเสดาคนเอามาไป
เดี๋ยว
เฮ
เอาหมเมียนเงินก่อน
ว ดีตัวละมาหมูเขาบ่ได้เงินเด้ เย็น
ฮะ
มีเฮาสองคนได้เงินหมูเขาเจ้าบ่ได้เด้
เอาอีหยังสันอยู่ข้อเจ้านี่
บ่มีเฮาสองคนใด
บ่
พวกหมูนั่นเห็นบ่บ่เห็นผู้ใดได้ไหม
เอาเนี่ยแหลมถงข่อยอยู่ใส่
เอาก็มาใส่น้ำกูนี่ก็ได้
บ่เด้อ สาวจันสีอมยิ้มหัวในใจหากสวยซึ้ง
โอ้เสียงดีคือเก่าตัวละ
คือเก่าอยู่บ่พอ
เก่าอยู่
สมกับตื่นแต่เศร้าอยากมาเป่าเกี่ยวพัน บักบุญสู้มันย่านข่อยมันแลนหนี
ไปใส่ละ
เว้ยอันสางนี่ข่อยล่ำกว่าเดียวปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ ข่อยล่ำแล้ว
บุญสู้เอ๋ย
เดี๋ยวมาพี่
เอาบักคานมึงหนีเฮ็ดหยัง
ล่ำล่ำ
แล้วเราข่อยลืมสางอย่าของไป
โอ๊ยหลงหัดสาก
ก้าวเดี๋ยวข่อยล่ำก่อนก้าวถึงบุญสู้เท้า เนาสาลาดอมหลวงพ่ออาศัยวัดบ้านทับคอพ่อให้สวงใจ นับแต่จำจื้อใดหนก่อนตอนหลังเศร้าคำเที่ยวป้าโลกบอเจียนจบสิ้น หัวใจยังทวินน้อง ทองไข่นางผู้สู่ เก่า ตายแล้วเกิดสองเรายังบ่ลืมบ่ลาง นางใดทอเม็ดงาม นั่นละนอ ม
ว่าหันเบิดบ่มัม
ลงสาลามาเปล่าเห็นภาพอย่างเต็มตา
แกขอยืมไม่เนี่ย
เอาเนี่ย
ไอ้บุญสู
เขียนคิ้วอีกแล้วอย่าเฝ้าปานดำว่าท่านมา
เอา
ผิดโอ้ย
มันมาเป็นโตได้เลย
สองคิ้ว
ว่าถือโตได้
สองคิ้วแล้ว
ยาย
เอา
ยายเป็นจังไหนล่ะยาย
ไอ้บุญสู้ เฮาต้องเจรจากันเรื่องมันบอดทันแล้ว
ไม่ยังอีกป่ะ
จากสิทำจังไดแล้วน้องสาวโตนั่นมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอก
ปาน
โอ้ย
ปาน
ไอ้สู้นั่นอย่าผันพอแต่งงาน
โอ้ย
มึงสั่งมาหน้าด้านหาสั่งเรื่องอับป
อย่าเห็ดอย่าเห็ดกัน
ี จันสีอายเต็มที่พ่อแม่ที่ตระกูลฉัน คนคือกันยามนาเรือแห้งลงสถาอีปานบาสิมาแทง
เอาคอยว่าคอยจากกัน
ไอ้บุญสู มึงอย่ามาหวังแต่งแย่งเอาหนาตือดือสิมาเตือสร้างพ่ออาย อีเวน
แน่
อีปาน
น้อง
กูเคยเกิดมึงแล้วหนังสามแก้วผูกก็อยู่เนาะไปตันหาสิงสู่สามสิมาหน้าด้านมาหาแย่งผู้บ่าวกู
แน่ แน่
มึงสิคุยสิบอกกับผู้บ่าวทางใดเชิญมึงไปหามักก็ใส่ใจพอดีแต่บุญสู้คนนี้กูขอที่เลิกซะก่อนจักน้อยเลิกสิฮอนคันมึงย้อนกระส่วนตายมึงคอยจะว่ายี่แหลมห้ามเบ้าห้ามเถียงเมื่อบ้าน
แน่ แน่แน่
ยายจันสีเจ้าเมื่อโหลดป่านบ่เมื่อน้ำดอกป่านสิอยู่กับไอ้บุญสู้
กูเคยบอกมึงเลยมึงบอกไอ้บุญสู้กูหัวลั่นลั่นบักหัวลั่นลั่นมันเป็นผู้บ่าวกูเป็นสู้เก้ากู
ไอ้บุญสู้ผู้นี้ก็เป็นผู้บ่าวป่านด้วยกันป่านเกิดศาสตร์ใหม่ป่านตั้งใจมาหาไอ้บุญสู้ผู้นี้ ผู้นี้น่ะคือผู้บ่าวป่านในเอ่ยยังไม่เห็นของป่าน
ผู้บ่าวแม่มึงบอกฮะ
แน่แน่
กูมาวัดมาว่าสมึงกันเนี่ยกูมักบักบุญสู้กูจังมา
แน่ แน่
ฮะมึงสิมาว่าเป็นผู้บ่าวมึงจะได้สาดหน้าสาดหลังสาดเก้าไหนฮะฮะ
แน่แน่ แน่แน่แน่ แน่แน่ แน่แน่ แน่
ยายแหลม
มึงเป็นยังไงแหลม ฮะ
ค่อยว่าช่อยกาจะมาเป็นที่
น้ำลายน่ะนะยังคือเก่าอยู่เลย
โอ้ย
เดี๋ยว
มันอยากแล้วน้ำลายแล้วเลยมันหาดมาหอดผิดได้ดูนี่ โอ้ย ป้องกันได้ไหมน้ำลายเนี่ย
จังใดจะว่าน้องมึง
เอากระน้องกูตัว
อี อีไทยของนี่
ท้องไข่โอ้ย
อีไทยของนี่มันน้องกู
เออ
มึงจะได้จะว่าน้องมึง
กระน้องกูนั่นตัว
เป็นจังไดจังวางใส่
เอา
ว่าเล่าเหตุการณ์มามึงรู้
ก็มันก็เป็นน้องสาวกู กูเลี้ยงมันมา มึงเสกว่าจังไหนอีก
โอ้ยมันออกจากท้อง กะกูนี่นะเห็นก่อนมึง
ฮะ
กูเห็นก่อนมึง ตะกี้มันตายมันเอาขี้หมอกันอาภากไว้นี่เห็นบ่
มัน เนี่ย
เออ
โอ้ยภาษาว่ามันมีป่านอยู่หน้าผากอีแหลมเอ้ยกูเห็นมีอยู่ดาก
เออ
ป้า
เออ
มึงเป็นหยัง
ป้าเป็นหยัง
เออ
มึงเป็นหยังอีแหลม
กูเมาดัก
ตัวกูไม่ได้อาบน้ำกูเฮ็ดก๋วยจั๊บตั้งแต่มือเว้น
ปาด ตือพวนโหลดหามึงไอ้กูว่ามัน
โอ้ยยาบอกว่า
ของมึงอยู่ของมึงอยู่ดากนะมันบ่แม่นปาน
แม่นหยังอีแหลม
คกมือ
เอ้ยแล้ว
เขาจำได้เบิด
อือหืออือหือ
ฮะ
อือหือ
เอออย่าง
ดำดีนะอือหือ
อืมเอาหันดากมา อือหือ ดำดีนะเธอ ดำดำถึงดำพี่ก็ดำแต่ดาก ไม่ได้ดำหมอดปากดำแต่ดากกับหี
ว้าย
เฮ็ดให้กูหลายกูก็กูก็นี่แล้ว
เอา พ่อละเนาะ
ป่านเอ้ย
ปาด
อ้ายตัดสินใจได้บ่ต้องเมื่องานไขสาวป่านน้อยฟังพี
เอามันยังจำได้อยู่ตัว
อ้ายได้ตัว
มันรับอยู่สิบห้าปีเนาะเรื่อง
อ้ายบ่มักจันสีแม่นสีดีท่อฟ้าบ่เคยบ้าว่าสิเอาตัวเดียวเนี่ย
ไอ้บุญโซ่
เดี๋ยวเดี๋ยว หลวงปู่เด้
หลวงปู่เผาแล้ว
หลวงปู่ตายแล้ว
เออ
อ่ะ
เอาแค่นี้ละ
เอาแค่นี้ละ
เอาเท่านี้ละ
นะครับ
ศิลปินหลายเนาะ
ศิลปินหลายขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
สุด
ค่
ประวัติศาสตร์พี่น้อง
ยอดเลย
ะ
ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์
ถือว่าเป็นฉากในตำนานเนาะมหันเนาะ
เออประวัติศาสตร์
แฟนคลับคอมเมนต์มาหลายคิดพ่อบรรยากาศเก้าเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเพิ่นว่า
แมน ค่ะ
เออ
โอ้สุดยอดเลย เออ
นี่ล่ะ
ขอบคุณคุณพ่อ
ยาย
ยังจำก่อน
ค่ะ
แหลม
ล่ำกันได้คือเก่าอยู่เนาะ
ยายแหลม
ได้แน่ว่าได้แน่
แล้วก็อีอีทอเอ่ออีจันสี
นั่นลืมซื้อลูกโอ้
แล้วก็อีอันอีจัน กูนั่งเพื่อเวอร์อยู่นี่มึงบ่ตีตาเบิ่งเหรอ
ตีแตะว่ากูสิต่ำมีหยังบ่
คือซื้อไหนซื้อนั่นให้ความปอบไม่ยังหันแท้
มึงกล้าด่ากูปอบติฮะ
มีอีกบ่
อีเป็ดบ่มีกกพ่อ
แม่มึงอยู่ต้นบักพริกที่ ห้อย
ถูกต้อง
อีแหลม
มึงอยู่ต้นซ้ำสา
มึงกล้าเถียงกับกูแม่นบ่
บ่ว่าแล้ว แพ้คนบ่ได้ได้กู
อีห่า อีลิงแม่ใคร
นาน้อย
ตึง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 
ขอบใจนะจ้าอีแหลมที่มึงโฆษณาให้กู
เฮ้อ เพิ่นยังมีหนามว่าเขาฆ่าสโน
โฆษณา
มีหนาว่าเขาโฆษณาให้เพิ่นอยู่เสียใจเด้อตั้งแต่กูก็ไม่โอกาสโฆษณาจากของเรื่องอย่างละกูที่โฆษณาให้มึงละกูที่โฆษณาให้ มึง เรามันคนชาวนาอยู่กับควาย
ตึงตึง
หามันคนจนจนทนเดียวได้จะนานหนาวหน้าร้อนต้องนอนหนา
อีแหลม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 
ว อีปอบมึงเอ้ยเลยว่าเป็นทำนองซ้ำ
มึงเอาปากมึงเอาหยังลอง
เอามึงว่ากูเอาผู้ขี่ร่องสติ
กูก็ว่ามันแมนใจเฮ็ด
ผู้ขี่แม่งสิอยู่ใกล้ดังปานนี่ สินอนได้ตีเหม็นขี่มันขึ้นตัวตัว
มึงไงกูอดมึงไหนได้กี่แหลม
อดกูยังขับกูแล่นพาบ้านโดดยัง
เศร้าเศร้าอีจันสีเศร้าเศร้า
หาแล่นมาเพียง
แมนแมน
มึงเศร้ารถมึงยังมาสู่กับเมียกู
บอกมัน
ไม่ยัง
อืมอืม
เออเมียกูเนี่ยกูเลี้ยงไว้ทากัดโดยเฉพาะละ
อืมนั่น
แม่นละมึงได้เมียหมา มันได้เมียหมาตัวบังนี่
หมาเหรอมึงอีหมาแม่ม่าน
มึงหมาว่ามีลูกเขาปลูกว่าพ่อหน้า
นี่
เงี้ยว
ทั้งเถียงนี่คักเนาะ
หมดเท่านั้นเดี๋ยวกู
กูเสียวลูกมึงออกมึงนี่เด้
สาธุกูหังขี่ข้านม่านดน ออกแน่
กูสิสีกปากมึงได้อีแหลม
สีกแน่กูกินข้าวข้ามละตีบแน่ ยัดข้าวเท่าเดียวแล้วโลด ห้อย
มึงเด้อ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 อีแหลม
กูละกูละกูละ วันพื้นอื่นดอกกูละกูละ
โอ้เก่งเลย
กูไม่อยากบอกนะมึงดอกบอกกับหมาหมาเลียปาก
ฝึกอีกแล้ว บ่น้ำสากสาก
นี่
สนะคือเก่า
โอ้ โอ้โหไม่มีหลุยเลย
เนาะเช้าแน่เช้าแน่อย่าบอกเรื่องนี้ในวัดจังวะ
เอาบอกกันที่ไปยังเนี่ย
เจ้าก็ห้ามเป็นแน่เป็นยัง
เอาเรื่องของเขาตัวเรื่องของญาติของโยมตัวเป็นพระกันนั่งตายอยู่ซื้อไปยังสร้างที่พวกยุ่งเรื่องของเขาแท้
นั่น
เอ๊ะหมาเนี่ย
นั่น หมาบ้านแม่มึงห่มผ้าเหลืองให้มึงไหวเนี่ย
สมควรอยู่ดอก
เห็นเลย
นี่
เรื่องไผเรื่องมัน
นั่งอยู่เทิงกุฏิบ่เป็นตี
มันก็กุฏิไปไหนนี่ก็วัดกูคือเก่าตัว
นั่งตายอยู่ซื่อๆอย่าปากอย่าเว้า
นั่งตายจังได๋บ่แม่นพระพุทธรูป
ว่าปันกันกับอีแหลม
มาคอย มาคอยได้นั่งกันได
อืม
ไอ้บุญสู้ดอกเอ้
บ่ได้มึงต้อง
ย
คอยว่าคอยจากกัน
เมื่อพ่อกูเดี๋ยวนี้มึงสิเมื่อกูบ่เมื่อมึงบ่เมื่อเป็นบ่
แน่แน่
มึงสิเมื่อบ่
แน่
เมื่อบ่
แน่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  แน่ แน่ เอาอีปอบนี่แม่กูนั่งเพ้อเวออยู่นี่มึงก็บ่เก่งบ่ยำเนาะ เอามึงก็โพดก็พ่อแท้ คือความคือกายแต่กูเป็นเสี่ยวมึงเต้ เอ๊ พี่กันน้องกันคอยเว่าคอยจ่าตี
บ่คอยแล้ว มึงมาเสือกอีหยัง
กูไม่ได้เสียกมันเป็นแต่เก่ามัน
อีแหลม
ไม่ยัง
กูสิตีสิฆ่ากูสิด่ามันจังใดมันก็เรื่องของกูเพราะว่าอีปานี่มันเป็นน้องสาวกูกูเสียจังใดก็ได้มันสิทธิ์ของกู
สตีน้องมึงสตีน้องกูคือกันนะเนี่ย
มึงจังไหนจังว่าน้องมึง
ตั้งแต่กี้มันซื้อว่าท้องไข่นี่มันตายอยู่วัดที่บุญสู้นี่เป็นผู้ขี่หีหมอก้านหน้าผากมันไว้ เห็นบ่นั่น
เสียใจ
พอมึงตายที่ค่อยเสียใจ อิ๊วอิ๊ว เสียใจพอกูตาย
พ่อมึงอะไรกำลังสิตาย
เสียใจได้พอกูบวชอยู่วัดคุณเด้อ
<laughs> อีบ่มีปัญญาเลี้ยงพ่อให้พ่อไปบวช
สร้างแล้วเล่าหมักวัด บวชหาบอกเลขคนเชี่ยวสะบุญตัว สามเดือนย้ายวัดแล้วพ่อกู
ไปยังจังไงง่ายดูปะนั่น
บอกเลขบอกถือเขาสิน้ำขา
สมควรมันสิขาหอดลูกมัน
ก็สร้างแหละ
อีป่านนี่มันน้องสาวกู มึงอย่าว่ามีคนมาการมาแต้มให้มันเลยมันตกออกจากท้องหน้าใบเนี่ยกูก็เห็นรอดการนี่ผู้ไม่มีผู้ใดมาการมาแต้มให้มัน
มึงเห็นมั่งตกจากท้อง
เออ
กูเห็นแต่ก้อนตกจากท้อง พระเห็นก้อนกัน
มึงไป มึงไปเห็นได้จังได
กูข้านเข้าไปเบิ้ง เนี่ย เนี่ยกูแพ้คนดอกกู
เออทั้งเถียงคนเดี๋ยวมีลงคนเนาะ
บ่ลงแล้วยานอยู่ทางใต้ เนี่ย
อีป่าน
ฮะอ้อย
มึงเหยเนี่ย
ซื้อค่ายกันรับกูกูว่ามันเดินกู
เอิ้นมึงอยู่ใส่อันนี้อีป่านดาม
นี่กับปานแหลม
ใส่ป่านมึง
เพียงวัดหน่อยนี่เด้ เอิ้นไหนแน่เปล่า
เนี่ย
เออ
เอาก็สิเอิ้นให้
เอิ้นให้กูได้
อีป่านแหลม
โอ้ยกูชึ่งเด้ชึ่ง แต่หักเนาะ
หนุ
ปานแหลม
เอื้อยจังสีเอาละเอื้อยเมื่อบานซาปานสิเมื่อพร้อมไอ้บุญสู้ดอก
มึงบ่ต้องเว้า อีป่าน มึงตั้งตอนแล้วเว้าสิมาเอาว่องง่ายๆไอ้บุญสู้ผู้นี้คำพ้อยนั่นอยู่ใสว่าโตจื้อชาติได้ไผเสื้อหัวมึงฮะแกล้งมันย่าสาไข่อ้อยใจแฟนเอื่อยภาษาว่าป่านนี่ไผก็มีได้ตัวซ่าอย่างมึงมีอยู่หน้าผากกูเห็นมีอยู่ดากเนี่ย
อ้อย โอ้
แม่ไผมาการมาแต้มให้กู
อ่า
อ้าว
อ่า
ป้า
เออ
ป้า
ไม่หยังละบัดนี้
ไม่ยังอะเนี่ย
เออ กูเมาดัก เออ โอ้ เปิดตาหน้าตาตากูเนาะกูว่ามันเปิดถังแก๊ส โอ้ยตืบทวนรถใครตัวกูฟื้น
แม่งติสิเม้นปานนั่นกูบ่ได้โตด
หมดจะตัวกันซะมันเปิดคักปืนแน่ไว้ต้นหน้าต่อตาเว้ย
อืม
โอ้
นั่นไทยกูมาแล้วเห็นบ่
แมนบ่
แมนโพด
เดี๋ยวกูก็สิโอนมาเป็นไทยกู ต้องห่วงดอก
เสียใจ โอ้ปานอยู่ดากมากคักมันบ่จักน้อยก็สิเปิดอีก จ้าพูดเนาะจ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ ใช่ละ ใช่ละไทย
คักบ่อีแหลมโมกู
มูมึงบ่
เออ
จังน้อยกับไทยกูคือกันล่ะ
<laughs> เสียใจนะคะ
ว่าก็ไปนั่งน้อยจอยเอ้ยบ้านนี่ <laughs> จังน้อยมาเป็นโมกูนี่ได้สู
มึงเหม็นหยังก่อวังหานี่แหลม
เหม็นดาก
เหม็นคักบ่
เออดากมึงกูเห็นเงือกการของมึงมันปาน
ไม่หยัง
ของมึงน่ะมันโคกมือ อือหือ ดำดีนะเธอ ดำดำ ถึงดำพี่ก็ดำแต่ดาก ไม่ได้ดำหอดปากดำแต่ดากกับ
โอ้ มึงกล้าว่ากูปะนั่นติอีแหลม
มีอีกไหม
มีอีกไหมเหรอ
ใช่แล้ว
เอามึงเดี๋ยวนี้
มาเลย มาถ้าแม่อีแม่เข้ามาทำที่เทิงจกเทิงกำให้เจ้าขาซี่แก่แด่
เนี่ย
นี่เร็ว
สิมาโจกกู
แล้วย้อนอยู่เด้
อีแหลม
อ่า
เสียใจเด้อมันน้อยโพดกูบ่มัก
มึงบ่มักมันน้อย
เออ
เอาแขนศอกกูก็ได้นี่ ญาติมันปากตีพี่วี่รถ
ปานดำนางพ่ออยากห้อง
อย่าปากเลยเนี่ย
อ้าวไม่ยังอีกบาทเนี่ย
แต่ล่ำกับบ่มวนอยู่มึงสิห้องหาแม่มึงสิ
น้องจะของได้เดียวนี่
ห้อย ไผกระสร้างได้กูพัน โอ้ สู้นั่นแหละ
น้ำตาน้องแด่นางเจ้า
เออทำไมไม่เป็นใบร้อยล่ะ โอ้ยเป็นใบยี่มัน
มึงแพ้กูแล้วอีแหลม
นั่นมาแล้วใบร้อยเออต้องอย่างนี้สิ เออ รักจนตายเลยแหละ เห็นไหมเดี๋ยวก็มาอีกเพื่อนกู
อีแหลมกระสร้างเลิกกูได้สองใบมึงได้ใบเดียว
เออกูก็สองใบคือกันแต่ว่าเป็นใบเศร้าเท่านั้น เนี่ยมึงอยู่นี่แล้วมึงจะดูอย่าดิ้นอย่าร้นเด้อมืออื่นจะพาไปหายองคนแถวตลาด โย่
แขกเนาะ
กูเอาไม้เตียงไปก่อน เมื่อมันใจ
จักน้อยมูกูสิมาอีกเด้อ
อย่ามาเด้อสู มากับมาทั้งสูขาวๆพี่
ฟังความเอื่อยก้าวเว้าหัวใจเจ้าหากตั้งหลาย
ว่าเอาซะอีปอบนี่ก็ได้
จักแม่นดีและหายเอื้อยหากพวงจนลืมตัว
โอ้กูเจ็บท้องอีนี่
อยากมีผัวจนลืมตนบ่แม่นคนเดิมแล้ว เลยจนใจปานแล้ว นั่งบ่
มานี่
ไม่ยังอีก
คอยว่าคอยจากัน
อีป่านมันเป็นแม่เจ้าติขึ้นไปข้ามไปไฟมันคักแท้
สู้เกาแฟนหลังเขา
ไอ้บุญสู้ มันสู้กาแฟหลังหยังลุกเดี๋ยวนี้ สิลุกขึ้นมาลุก
เฮ้ย
อันอีห่าเนี่ยมึงไปหยังคือกอดกูเตี้ย
ยังอีก
แน่แน่ตายแล้วน้องตาย
กอดเตี้ยพอดี กอดเตี้ยพอดี
ตายแล้วน้อง
โอ้ย
แท้ฮะ
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วอีสาวน้อยคาเฟ่
นั่น
มึงเป็นบ้าอย่างอีจันสี
คน
มึงจะตายจริงยังมาตีน้องอยู่วัดอยู่ว่านี่มึงคือเก่งแท้
อ่า
ถ้ามึงเก่งมึงก็บ่ไปตีก็บอกซ้ำสั้นพูน
คน
มึงจะมาตีน้องให้ยัง
มึงมาต้องบอกกูไปตีกับบักแซมสันกูอยากตีกับมึงไปขอด้วยไอ้บุญสู้
แล้วแล้วเอาคอยแล้ว เออ
อ๋อ โอ้ไพวันลูกกู จะมันทำท่าดี แม่มึงตี
ยัง
น้องนุ่งเขากัดกันควบควบยังไปตายอยู่ใส
กูไปขี่
ขี่แม่งบ่เรียกเว้นเรียกย่ามเท่
มันปวด
ปวดย่ามได้ขี่ย่ามนั่นเท่
เอ้าบ้านแม่พระอดขี่สมอ
นั่น
ปวดย้ำไหนกูไปย้ำนั่นเดี๋ยวกูไม่เคยอดขี่แก
นั่น ฮะ
ไอ้บุญสู้
มึงว่ากูเป็นไผล่ะ ฮะ มึงว่าไผเป็นกู
อุ้ยไอ้บุญสู้ก็เป็นตาย่านนะ
มึงเห็นกูบ่ มึงมาสร้างมาก้าวกายกูเท่
ย่านแล้ว
ไผล่ะเนี่ย
เมียเมียครับเมียครับ
เปลี่ยนไหมไผ
แม่ครับแม่ครับ
แม่ไหน
แม่แม่แม่แหลมครับแม่แหลม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังได้เนี่ย มึงจะก้าวกายกู
ครับ
มา
กำลังเหมือน
มึงก็เก่งคักแท้อีแหลม
บ่เก่งบ่กล้าเอาผัวดอก ทางเบ้าเท่ ว่าไป
เลยจนใจปานแล้ว
เมียนก่อน
นางเบิดแนวสิเว้ากาว ป่านนางใหญ่เป็นสาวนับถือเอิ้นว่าเอื่อยหากย่อไว้ที่สูง
ขณะนี้แมวน้ำกำลังออกมา <laughs>
มึงใส่วินาทีเดียวมึงเสียเลยเงินมึง
โอ้เสียใจเด้อ
เกือบกูเห็นแล้ว
แต่หากว่าปานย่านเกิดอยากยุง
เดี๋ยว
เอา
อีห่านี่แม่น้องน้อง
ได้คิด
ปล่อยมาทิศ
น้อง
จังได้คิดขัดพวง เรื่องทั้งปวงล่องเอ่ยบ่แม่นทางคะเนไว้ ป่านนี้มาอุกใจ เป็นจังใดวันหนาคิดไปมากเอาอาง
บ่ต้องเอาบ่ต้องอังสู้
สู้สู้พ่ายสู้
แต่หากพ่อมีหวัง ยังคนกลางคือพี่เจ้าบุญสู้เว้าเบิ่งแน่นา
ก่อนเขาหลาก็ได้
สิเลือกเอ่ยหรือน้องลาปานบ่ว่าหากตามใจ
อ่า
ใช่สิเอาคนใดแล้วแต่ตามใจเจ้า
เศร้า
คันพี่เอาคนเอื่อยปานดำนางน้องบ่ว่า เสียสละให้พี่ใด
เออ
ปล่อยกูด้วยบุญสู้
คันทางอาย
พอสิเกียดที่ห้านมาตายข้าวัดมึงด้วย
หากคนจริง
โอ้ย โอ้ยตัด
มา
เฮ้ย
ลงแล้ว
โอ้โห
ลงแล้ว
ชุดชึงชุดชึงตรึบจุบชึงจุบชึงยังมาดึงข่อย ข่อยว่ามันเล็กหน่อยข่อยนักกี่กระเดียม
ชึดชึงชึดชึงชึดชึงก็จะมาดึงข่อยข่อยน้อยน้อยข่อยไม่ผู้ใดดึง
จุบชึง จุบชึง
เออ